สวัสดีครับ ผมนายทวิชัย อุดมผายครับชื่อเล่นชื่อฟลุ๊คเป็นตัวแทนประกวดดาว-เดือนคณะบริหารธุรกิจครับ ห้อง B2 ครับ
ดิฉันชื่อนางสาวอัญชลีพรของดี เป็นตัวแทนประกวดดาว-เดือน คณะบริหารธุรกิจ ห้อง B12 ค่ะ เป็น
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย